โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกมีการขับเคลื่อนตามนโยบายในข้อที่ 8 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เรื่องของการเสริมสร้างระบบ และมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา แนวทางการขับเคลื่อนโรงเรียนอนุบาลอ่าวลึก เป้าหมาย สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรโดยใช้มาตรการเชิงป้องกันควบคุม และรับมือเหตุฉุกเฉิน แนวทางดำเนินงาน วางแผนและกำหนดมาตรการ จัดตั้งคณะทำงานด้านความปลอดภัยในโรงเรียน สำรวจและประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ดำเนินมาตรการความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด และระบบแจ้งเตือนภัย กำหนดจุดเข้าออก และมาตรการคัดกรองบุคคลภายนอก ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เช่นรั้วโรงเรียนทางเดิน และสนามเด็กเล่นให้ปลอดภัย สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ฝึกอบรมครูนักเรียน และบุคลากรเกี่ยวกับความปลอดภัย ทำข้อตกลงความร่วมมือกับตำรวจท้องถิ่น และผู้ปกครอง ซ้อมแผนเผชิญเหตุ จัดซ้อมหนีไฟอุบัติภัย และเหตุฉุกเฉินประจำปี ประเมินผลและปรับปรุงมาตรการตามความเหมาะสม สรุปผลการขับเคลื่อน โรงเรียนมีระบบความปลอดภัยที่รัดกุมขึ้นลดความเสี่ยงจากอุบัติภัยและภัยคุกคาม นักเรียนครูและบุคลากรมีความรู้ และพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน เกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียนชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัย เพิ่มช่องทางการติดต่อกรณีฉุกเฉิน ได้แก่ สายด่วนโรงเรียนเปิด 24 ชั่วโมงสำหรับแจ้งเหตุการณ์ผิดปกติ กลุ่มไลน์ฉุกเฉินเชื่อมโยงระหว่างผู้บริหารครูและผู้ปกครอง เบอร์ติดต่อหน่วยงานภายนอกเช่นตำรวจ 191 หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน 1669 และหน่วยดับเพลิง 199 ป้ายแจ้งเตือนและแผนที่จุดรวมพลติดตั้งภายในโรงเรียน เพื่อให้ทุกคนรู้จุดติดต่อและจุดปลอดภัย แนวทางนี้ช่วยให้โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกมีระบบความปลอดภัยที่เป็นรูปธรรม และสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ว่า โรงเรียนอนุบาลอ่าวลึกได้สนองนโยบายข้อที่ 8 โดยได้วางแนวทางการขับเคลื่อน และข้อสรุปผลของการขับเคลื่อน ขอขอบคุณในการรับชมคลิปการนำเสนอ ขอบคุณครับ